สถานการณ์ในปัจจุบัน การแข่งขันในวงการอุตสาหกรรมสูงขึ้นค่ะ การทำกำไรให้ได้มากยิ่งขึ้น ด้วยการลดต้นทุนที่ต่ำลง ในขณะที่เราทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลให้เรามีชัยมากไปกว่าครึ่งแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เรากำลังพูดถึงระบบบริหารการจัดการโรงงานอุตสาหกรรม หรือระบบ อี อาร์ พี ที่มีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ทุกความต้องการ ว่าจะทำอย่างไรเมื่อค่าแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ค่าวัตถุดิบที่สูงขึ้น ต้นทุนที่แท้จริงเป็นอย่างไร แล้วต้องผลิตแค่ไหนถึงจะมีความคุ้มค่ามากที่สุด นี่เลยค่ะ Q-Soft เป็นระบบบริหารการจัดการของบริษัท Business Competitive Intelligence จำกัดค่ะ Q-Soft เป็นโปรแกรมบริหารจัดการโรงงานอุตสาหกรรม ที่มีโซลูชันครบวงจรและหลากหลาย สามารถใช้งานได้กับโรงงานทุกขนาดค่ะ Q-Soft สามารถช่วยคุณวางแผนการผลิตในสายการผลิต การจัดซื้อ บริหารระบบคงคลัง และการเก็บข้อมูลต่างๆไว้บนฐานข้อมูลเดียวกันค่ะ สะดวกและง่ายต่อการเรียกข้อมูลกลับมาใช้ ซึ่งเป็นผลดีต่อฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินล่วงหน้าในการวางแผนและบริหารการจัดการและ Q-Soft ยังมีข้อเด่นอีกหนึ่งอย่างคือ ระบบสามารถเปลี่ยนแปลงและยืดหยุ่นในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการอีกด้วยค่ะ การบริหารโรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่เรื่องยากค่ะ มีหลักการง่ายๆก็คือ สามารถเพิ่มรายได้ อุดรูรั่วของรายจ่าย และการนำซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพมาช่วยดูแลบริหารการจัดการทรัพยากรในธุรกิจของคุณ และซอฟต์แวร์นั้นจะถือว่าเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณเป็นเสือติดปีกในวงการอุตสาหกรรมได้ด้วยค่ะ สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน